เออวันนี้
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน
ต้องกำลัง
Official นะ
ฟังง่ายเกินไปคนจีนด้วยนะ คนจีนง่ายเกินไป บริเวณยังกันไปเลยไปสุดๆไปตีน้อยน้อยเงี้ยเรื่อง เดี๋ยวหมอลำจัดบล็อกปีใหม่ครับนี้นะครับเวลานะครับ ครับคุณเอ
เพิ่นแจกเงินกันพี่น้อง
คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับกับเตียนนท์เพื่อนจากต่างประเทศนะครับ
มานะครับ
ที่อุ๋งอิงกำลังแจกนะครับอ่าลูกๆทุกคน
อันถามว่าเอาบ่เอาบ่นี่คืออยาก
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับค่ำนี้ครับไลฟ์สดวันแรกนะฮะ
ครับกำลังใจ
ไลฟ์สดวันแรกนะครับเหมาแบบเก้าวันเลยครับขับของงานปิดท่องฝังลูกนิมิต
กันออก อันนี้น้อง น้องบอม
ชมเก้าวันสุดคุ้มนะครับเฉลี่ยวันละแปดสิบสามบาท เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแบงแฟนเพจนะครับ
กำลังใจค่ะ
หรือซื้อวันต่อวันเก้าสิบเก้าบาท
อาสาม
แต่ว่าจะซื้อสามมือสองร้อยเจ็ดสิบบาทเฉลี่ยวันละเก้าสิบบาทแต่ว่าจะซื้อเหมาไว้เลยเก้ามือแปดสิบสามบาท
จานกำลังใจเด้อ คุณแม่รถ
สรุปว่าได้ทุกคนนะครับคนละสองร้อยบาทนะครับสมาชิกสาวน้อยทุกคนนะครับ
นนท์ไกรทองขอบคุณ
ค่ำนี้เจอกันนวนครนะครับวันที่สามสิบกันยา
สะพานบุญจาก นนท์ครับขอบคุณพี่สาวจากนิวซีแลนด์นะครับ
วันที่หนึ่งครับเจอกันที่
แล้วก็
อบตนิคมบ้านโคกครับอำเภอ
คุณบอสโซนนะครับ
พ่อครับกำลังใจนะพ่อเด้อ
กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เพชรบันแพงครับพี่น้องครับหมอบคนละ
จ้ากำลังใจนะคะ กำลังใจครับ ครับ
มาทางหลังละห้าร้อยหลังละร้อยบาท คนละสองร้อยบาท
ลูกไผ่แล้วนี่ไหม
พี่พบอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นพี่พบ
ลูกไผ่แล้วนี่ไหม
คอนบอยแล้วก็
<laughs> ลูกไผ่
เนาะ มือ
พี่ออมแอม
พี่พบพี่พบ
โอ้พี่พอแปมพี่พอแปม
พี่พบพรุ่งนี้ตัดรูปอุ๋งอิงที่ไปรับรางวัลลงจอใหญ่ด้วยที่มีสองรางวัลเดี๋ยวจะให้แอดมินดีเลิศ
พี่ไฟไฟ
มือไปพ่อกันที่
ส่งให้
เอาผู้สาวมา
งาน
เป็นภาพอ่าแล้ว
แล้ววันนี้
ที่นวนคร
ก็ตอนที่นางก็มีรูปตอนที่นางร้องเพลง
<laughs>
นี่
รูปรับรางวัลจากผมเรียนทุกกระบอก
มนะ
เอามาลูกเรียนคิวกันมาเรียนคิวกัน
ร้องเพลง
กำลังใจนะครับ
มาจ้า
อ่ะ มีการว่าไป
มาเบาคำลวง
นวนครคนน่าจะเยอะนะครับภาพนี้นะครับเผลอๆลานแตกไปแล้วภาพนี้
เอ๊ะ
ฉะนั้นครับผลงานเราต้องเนียบนะครับผลงานเราต้อง
กำลังใจคนสวย
เต็มที่นะครับค่ำนี้นวนครนะครับคนไหนที่ไม่สบายกินยานะครับเพื่อผลงานนะครับห้ามขาดห้ามลาห้ามป่วยห้ามตาย
เอคอนดีครับพี่สั่ง
ค่ำนี้นะครับ ห้ามขาดห้ามลาห้ามป่วยห้ามตาย เอายาจากสองกุ้งอยู่ในละสองกุ้ง อ๋อสองกุ้งอยู่ข้างบนเนาะ
นิสัน ครับ ครับ น้องแบม
อ่าเป็นเงินขวัญถุงนะครับ
พี่ปานครับ
ที่ปันปันสะบัด
ผมดูโชว์พี่ปันแล้วแบบว่า ชักอีดีโชว์พี่ปันมาก เอา เงินผู้สูงอายุกับพี่จี อ๋อครับ กำลังใจพ่อการชัยนะครับ กำลังใจแม่แก้มครับ กำลังใจพ่อเอกครับ
ปาด ผู้ใดอายุหลายก็ย่อหลายๆล่ะ
กำลังใจพี่สุนะครับอ่า
ผู้ใดผู้ใหญ่ผู้ใดอายุหลายๆก็ย่อแห้งๆย่อหลายๆ
ไปครับป๋า ครับ
ผู้ผู้ใดอาผู้ใดอายุหลายๆก็ย่อแห้งๆย่อหลายๆ
มาหมอไปคักแต่พี่
โอ้ย
โอ้ย
พระเอกเนาะ
เออโอ้ย
พระเอกเนาะ มามาอ่อนมาหวานแท้ เอาไปด้วย
คำนี้ผลงานเราต้องเป๊ะนะครับเพราะว่าระบบแสงสีเสียงก็จะเริ่มเพิ่มไฟเยอะแล้วก็มือไฟก็จะมาแล้ว
พี่เปา น้องเบี้ย กำลังใจพี่เปาครับ กำลังใจพี่วรชัยนะครับผม กำลังใจนะคะ ครับ ครับ กำลังใจนะครับครูกำลังใจพ่อต้นนะครับ กำลังใจอามาเดี่ยวนะครับ กำลังใจพี่หมอนอิงกำลังใจพี่ออมแอม ครับ ใจนะครับ กำลังใจนะคะ
ออมแอมจ้า
พี่ตอง
ไป เอาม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 า
ชูใจ
เด็ก
กำลังใจนะครับ กำลังใจอาละด้วย
หกสี่ร้อยคูณร้อย
<laughs> เอาไปหมุนเอาเด้อเนี่ยเด้อใกล้ฮอดมือแล้วเด้อหนึ่งซีเด้อซื้อเด้อหนึ่งซีเด้อพี่ฟิล์ม
<laughs> มีแต่เลข
<laughs> ซื้อเลขเด้อสัน
โอ้ยอย่าไปหาซื้อเลขด้วยว่าซั่น
รวมคนละสองร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นค่าขนมโอ้ซื้อกับเขาก๋วยเตี๋ยวได้
ครับ
หก
กำลังใจพ่อหลอดนะคร
ตัวอยู่ดิ หกัมืออยู่ดิ
บ
พอนี้หลอดลำเพื่อนออฟฟิเชียล
น้องยูโร แม่ติ่งครับ อันนี้ของพ่อยุทธด้วยครับ ครับ ครับ คุณแม่น้องยูโรครับผม กำลังใจครับ เต้ายิ้ม ครับเจ๊กร พี่หนุ่ยครับ คนสวย ทา
อุ้ยสาวรถตู้
เดี๋ยวทาเพิ่น แม่โดม
หมดยังผู้อยู่เบื้องหลังมาเลยครับคนบอยมาเลยครับคนบอยมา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 
พี่ออนครั บ
ผู้อยู่เบื้องหลังเชิญเลยครับเรียนเชิญมา
พอหรอ
ป๊อก
เลยนะครับ
วะพอก่อน
แล้ววันนี้ไปถึงขอให้แบบถ้าติดตั้งได้ก็ลุยเลยนะครับเราจะติดตั้งตั้งัแต่หัว
ขอบคุณคร บ ขอบคุณค่
ป๋านาย
ครับครับเช็คระบบนะครับเช็คระบบไฟ
ะ
ระบบเสียงสีเสียงนะครับเพื่อผลงานนะครับเพราะว่าค่ำนี้ช่างไฟก็จะมาแล้วนะครับจะมาเซ็ตระบบกันเพิ่มเติมนะครับ
sorry
ครับ ใจครับผมผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ไม่อูอ้วนเรายังเอาอยู่เลยค่ะ
อ่าคอนวอยมาแล้ว ครับ กำลังใจครับ
รอแม่
พี่น้องครับ เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้อีกร้อยนึงค่ะ
ผู้ได้ฮอดปานนี้เนาะ มามือแรกแป๊บสบู่ยาสีฟันหายไหม หายฮอดส่งลิง
เอาเอาฮอดอันมือสองคนที่ค่ะแปดสิบ
ครับ ครับผม ป๋าโรเบิร์ตครับผม มืดแล้วไหม
เต็ม เต็มครอง
พี่แซมนะครับ
เอาคันไว้ตอนนี้แทงหนาข้าเปีย
ใจครับ พี่ชัยพี่น้องนะครับสู้สู้
ก็ได้จับแป๊บนึง
พี่ออกัสครับ
เอาอะไรออกกันเงินเบิดเอาพอดผ่ากันนะคะ
ทาตะก้อนทาตะก้อน
อย่าเล่นเยอะ
แต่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  มันหัดดิ
โอ้ยบ่ได้บอก
หอดนี่เงินเบิด เนาะหอดออกกันเงินเบิด นะครับเงินเหมือนเงินเหมือนอยู่ หอดออกกันเงินเบิด
กำลังใจครับทีมงาน ทุกคนนะครับ ก่อนและกำลังใจ มาคิกทุกคนครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ